อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันอาทิตย์นะครับที่3เมษายนพ.ศ. 2565นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่งอ่ะวันนี้ดูมาถอนต้นไม้อะไรให้ใครบ้างนะครับวันนี้ไม่มีส่งของนะครับเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ไปรษณีย์ปิดนะครับพรุ่งนี้ไม้ก็จะทยอยออกไปตั้งแต่ของวัน อะไรวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะพรุ่งนี้จะออกไปให้นะครับอ่ะมาโป้ยเซียน20ต้นของคุณสงกรานต์นะครับของคุณสงกรานต์นะครับ20ต้นนี่ไม้ดอกสวยๆเลยค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกสีจัดๆสีหวานๆสีสว่างนะครับนี่ สวยมากสวยมาก นะครับสีจัดๆสีสว่างนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับสวยๆทุกต้น สวยๆทุกต้นนะครับนี่ท่านใดสนใจก็ ทักทายมาทักทายมานะครับนี่ครับสีจังหวัดสีสว่างสีจัดๆสีสวยๆเลยนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ของคุณนาลีรัตน์นะครับของคุณนาลีรัตน์นี่ถอนแล้วนะครับถอนแล้วเดี๋ยวจะไปวันไหนก็น่าจะไปพรุ่งนี้แหละครับถ้าไม่ทันก็เป็นวันอังคารนะครับเพราะว่ามันแฉะอยู่นะครับไม้นี่แฉะหมดเลยนะก็จะดูที่ว่า ของใครที่มันแฉะน้อยที่สุดก็จะแพ็คก่อนของใครแฉะมากก็จะต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่าฝนมันตกนะครับนี่ของคุณนาลีรัตน์นี่ไซส์กระถาง2 ปี๊บต้นใหญ่มาก นะครับถอนมาแล้วนี่ใหญ่มากๆเลย นะครับแล้วก็นี้ไซส์กระถางปี๊บเป็นไม้ใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยนะครับสวยๆเลยสวยๆเลยนี่ต้นดูเล็กแต่รากข้างในเยอะมากนี่พร้อมใหญ่ใหญ่มากนะครับนี่ของคุณนาลีรัตน์แล้วก็มีไม้แฝด7ต้นนะครับไม้แฝดไป7ต้นนะครับอันนี้ของคุณนาลีรัตน์นะครับ ของคุณลำดวน2 ปี๊บต้นที่6นะครับนี่ ก็ตัวนี้ม่วงนี้นะครับเป็นม่วงอุดมสุขนะครับนี่ของคุณลำดวน2 ปี๊บต้นที่6นะครับ ไปแล้วนะครับเนี่ยโคนมันใหญ่โคนมันใหญ่แต่ว่ามันขึ้นพอขึ้นในกระถางมันใหญ่เกินไงมันก็เลยดูเล็กนะครับแต่จริงๆมันใหญ่มันโอ้โหคุ้มเลยเนี่ย คุ้มเลยนะครับเนี่ยของคุณลำดวนนะครับของคุณตุ๊กตานะครับเนี่ย นะครับตุ๊กตาเป็นอะไรนิลการต้นที่แตกนี้นะครับนี่ แตกเป็นกำแพงนี่นะครับแล้วก็ ไฉไลนะครับไฉไลนะครับ ของคุณชัชรินนะครับมี ฮอร์โมนเร่งรากที่บ้านมีใช่ไหมฮอร์โมนเร่งรากขวดหนึ่งนะครับก็ที่บ้านมีเดี๋ยวไปเอาที่บ้านนะครับ ของคุณนงเยา โป้ยเซียน10ต้นสีจัดๆนะครับนี่ของคุณนงเยานะครับนี่ โป้ยเซียน10ต้นสีจัดๆนี่ โอ้โห เนี่ยครับเป็นไง นะครับตอนนี้โป้ยเซียนนี่มาเต็มมาเต็มมาดีมาเยอะ นะครับนี่โป้ยเซียน10ต้นสีจัดๆนะครับนี่สวยมากสวยมากนะครับนี่ นะครับของคุณ คุณปานะครับคุณปาตอญี่ปุ่น จัดชุดไว้5ต้นนี่อันนี้ นี่นะครับนี่ใช้ได้เลยที่ จัดชุดไว้ให้5ต้นแล้วก็มีไม้แฝด7ต้นนะครับไม้แฝด7ต้นนี่นะครับอันนี้ไม้แฝดก็บังคับไปทั้งกระถางนะผมเก็บค่าส่งแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะอยากให้ลูกค้าไปเลี้ยงต่อเพราะว่าถ้าถอนไปเนี่ยเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวทำยากอีกก็อย่างนี้แหละนะครับอยากขายนะครับ ของคุณบินให้ไกลนะครับนี่นะครับนี่คัดไว้แล้วนะครับ5ต้น5ต้นนะครับนี่สวยๆเลย สวยๆเลยนะครับนี่ นะครับของคุณเพงเพง PENG เพงนะครับ11ต้น6นิ้ว ไหนเอ่ย อันนี้ของคุณวัดไม่ใช่นะครับนี่ของคุณเพงนะครับ11ต้น6นิ้ว มีสีให้หาเฉพาะ โตก็หาให้ 2-3 ต้นเลยใส่ไปเลยนะครับก็เอาไปเลยสงสัยชอบสีนี้นะครับ ก็จัดไปเลยเนี่ยมี2ต้นหรือ3ต้นไม่รู้บางโตให้น้องจัดให้เลยนะครับเนี่ย ของคุณ สายทานนะครับสายทานเนี่ย ไซส์กระถาง6นิ้วนะครับ2ชุด22ต้นนะครับเนี่ย ส่งทั้งกระถางนะครับเนี่ยไม้เต็มๆแล้วนี่เห็นไหมนี่ นะครับเนี่ยไม้เต็มๆแล้วนี่ขอส่งทั้งกระถางก็ชุดละ200ก็เป็น400นะของคุณสายทานไม้ไปสีสว่างคะสีคะลายคะแบบคะดอกไปเลยครับสวยๆนะครับของคุณนิวัฒน์6นิ้ว11ต้นเนี่ย นี่ของคุณนิวัฒน์นี่สวยๆเลยเนี่ยใครสนใจไม้ไซส์กระถาง6นิ้วเนี่ยครับ11ต้น700นะครับ11ต้น700ขอค่าส่งก็60บาทนะครับนี่50ต้น 3,000 ขอค่าส่งก็500บาทนะครับแล้วก็100ต้นก็ 6,000นะครับขอค่าส่งก็500บาทนะครับก็แถมให้5ต้นด้วยนี่นะครับนี่ ไซส์อ้วนๆใหญ่ๆเลยนะครับใครต้องการใครชอบก็ทักทายมาแล้วกัน ของคุณธัญญานะครับหรือบางยานะครับเป็นไม้เพาะเมล็ด2ต้น นะครับนี่บางยารับไปแล้วนะครับไม้เพาะเมล็ดบางยารับไปแล้วนะครับนี่ แต่ต้นไม่ใหญ่หรอกนะครับแต่กิ่งก้านยาวนี่ใครจะเอาไปเสียบทำต้นแม่อะไรได้เลยก็มี2ต้นนี้เดี๋ยวมันมีใหม่เดี๋ยวบางตัวจะเอามาลงขายอีกนะครับมันพร้อมก็บางตัวจะเอามาลงขายนะครับ อ่ะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับใครสนใจ ไม้เนี่ยไม้ไซส์กระถาง6นิ้วสวยๆนี่เยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลยนะครับนี่สวยๆเลยเยอะแยะเลยนะครับไม้ไซส์กระถาง ปี๊บสวยๆนี่เยอะแยะเลยนะครับนี่ไม้ไซส์กระถางปี๊บก็ นะครับ โอ้ยสวยเยอะๆสวยเยอะแยะเลยนะครับนี่อธิบายไม่ถูกอ่ะคือบางทีแบบ ถ้าลูกค้าก็เห็นอยู่อ่ะก็พูดกันตรงๆว่าลูกค้าก็เห็นอยู่มันสวยแค่ไหนวันนี้ก็ถ่ายรูปลงเฟซลงอะไรก็ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนบางโตในเฟซนะครับในเฟซก็ เข้าไปในเฟซแล้วก็ add ไปที่ชวนชมบางโตครับพิมพ์คำว่าชวนชมบางโตมันก็ขึ้นมาเลยนะครับมันเป็นสาธารณะ ก็กดติดตามก็ได้ครับกดติดตามนะครับเพราะว่าบางโตไม่ค่อยได้เข้าไปดูหรอกก็คือใคร add มาอะไรมั่งบางโตก็ไม่ค่อยรู้หรอก นะครับกดติดตามเลยเฟซบางโตเป็นสาธารณะนะครับก็กดติดตามได้เลยนะครับแล้วก็ ก็ฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามกด แชร์ นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับใน YouTube ใน LINE ใน Face นะครับก็กดให้บางโตหน่อยบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นแล้วก็ตอนนี้ก็คือโดนปิดกั้นก็จะได้มีคนเห็นมากขึ้นนะครับก็ฝากกดถูกใจกดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ มีคนเห็นมากขึ้นก็ช่วยบางโตหน่อยนะครับก็อยากให้ งานศิลปะของบางโตสวยๆอย่างเงี้ยแขนงหนึ่งเป็นอีกแขนงหนึ่งงานศิลปะอีกแขนงนึงสวยๆอย่างเงี้ย ก็อยากให้ถ้าลูกค้าได้ไปเห็นอยากให้ถ้าลูกค้าได้มาสัมผัสนะครับนี่ต้นที่44สวยงามอร่ามตามากเลยต้นที่4ต้นที่14แหม ต้นที่14ใช่ไหม9 10 11 3ต้นที่14แล้วก็ต้นที่15นี่สวยมาก ต้นไหนก็สวยอ่ะต้นที่16ต้นที่17เนี่ย4ต้น 2,000 ขอค่าส่ง100เนี่ยไม่แพงครับถอนออกมาแล้วใหญ่โคตรๆใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับรากเลิกเยอะเนี่ยข้างบนดูเหมือนเล็กแต่รากข้างล่างเยอะไม้พร้อมโตไม้พร้อมใหญ่ไม้พร้อมสวยเนี่ย นะครับต้นละ800ขอค่าส่ง60นะครับ4ต้น 2,000 ขอค่าส่งก็150นะครับเนี่ยท่านใดสนใจทักมาเลยสวยๆใหญ่ๆไม้2ปี๊บก็ทยอยถอนทยอยถอนออกไปนี่ตะกี้ถอนต้นที่6ใช่ไหมที่เป็นม่วงอุดมสุขไปน่ะเห็นไหมเนี่ยพอถอนออกมาแล้วในดินมันมีเยอะมันไม่ใช่ว่ามันดูเล็กๆจากข้างบนน่ะพอมาวางเทียบวางกันจริงๆอ่ะเยอะนะครับเนี่ยต้นนี้ก็สวยแต่มันอยู่ในกระถางใหญ่ไงมันถางมัน2ปี๊บไงมันก็เลยดูแบบดูเล็กใช่ไหมเพราะว่าไม้มันยังไม่เต็มที่นี่ม่วงดำนี่ม่วงดำ เนี่ยม่วงดำจะประมาณนี้นะครับก็สีก็ดุดันหน่อยนะครับม่วงดำนี่บานเต็มที่เลยนี่ดอกแรกนะครับเนี่ยมันก็จะบานจะมีบางอันก็โรยบางอันก็เริ่มบานนะครับเพราะว่าไม้มันไม่ได้เร่งดอก นะครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเร่งดอกทางใบมันก็จะแบบบานไม่ทั้งต้นอ่ะมันทยอยมาไม้มันทยอยมานะครับเนี่ยอันนี้ก็เหลืออีกต้นหนึ่งเนี่ยต้นที่อะไหรต้นที่8เนี่ย ถ้าขายปล่อยออกไปเลยอ่ะ800นี่ขอค่าส่ง100เนี่ยต้นนี้ละอันนี้ต้นที่9ก็ขอ1,000ขอค่าส่ง100อันนี้ขอ 2,000นี่มันสวยมาก ดูสิ ดูดอกดูทรงดูโขดดิสวยมากสวยมากมันโตกล้าพูดได้เต็มปากเลยไม้สวยไม้ใหญ่นะครับนี่ดอกยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับนี่ก็สวยนี่ก็ใหญ่โอ้ยนี่ดูสิดูให้ดอก เป็นไงแดงตัวนี้ สวยมากนะครับสวยมากก็อยากให้ลูกค้ามาเห็นต้นจริงบางทีดูในกล้องดูในอะไรอาจจะแบบ มันเก็บรายละเอียดไม่หมดอ่ะบางทีเนี่ยนะครับเนี่ยสีสันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มาเห็นต้นจริงใครอยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามานะครับเนี่ย อยู่โป้ยเซียนบางโตนี่พร้อมมากเลยนะครับ พร้อมมากเลยนะครับนี่ดอกมาดีไหม ดอกมาดีนะครับอันนี้คือแดดมันแรงถ้าอยู่ในกระถางดำนะดอกจะมาน้อยกว่าเพราะว่าความร้อนไอร้อนมันเข้าไปในกระถางเยอะแต่ถ้าใส่กระถางเป็น2ชั้นนี้ดอกจะมาดีเพราะมันเย็นเพราะว่า มันก็กลายเป็นหนาขึ้นนะครับอันนี้เป็นหลักสูตรง่ายๆคือพยายามเลี้ยงต้นไม้ในกระถางที่มันเป็นดินเผาหรือกระเบื้องเคลือบนะครับ กระถางพลาสติกไม้มันจะโตช้าเพราะว่ามันร้อนไอแดดมันแรงตรงนี้ไอแดดแรงมากนะครับเนี่ย นะครับไม้มันก็เลยจะแบบจะสู้แบบกระถางอะไรก็ได้ซ้อนกระถางพลาสติกก็ได้แต่ซ้อน2กระถางพลาสติกก็ซ้อน2ซ้อน3ไปหน่อย2ชั้น3ชั้นให้มันหนาหน่อยเพราะว่าไอร้อนมันจะได้ไม่เข้าไปข้างในนะครับมันทำให้รากเย็นและทำให้ไม้แบบโตดีนะครับถ้ากระถางพลาสติกอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม้มันจะแบบร้อนนะครับแล้วมันก็จะโตช้าเนี่ยเห็นป่ะมันจะโตช้าให้ดอกมันสู้ซ้อนกระถาง2ชั้นไม่ได้นะครับแล้วก็สู้ ใส่กระถางเป็นปูนปั้นหรือกระถางกระเบื้องเคลือบไม่ได้นะครับอันนี้คือจริงๆเลยนะครับก็เหมือนกันเนี่ยไม้ที่อยู่ในกระถางพวกกระถางมังกรกระถางเนี่ยกระถางพวกเนี้ยจะโตดีกว่าไม้ที่อยู่ในกระถางพลาสติกให้ดอกดีกว่ารากใหญ่กว่าสวยกว่าไม้ที่อยู่ในกระถางพลาสติกเพราะอะไรความเย็น นะครับมันเย็นไงมันเย็นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไออันไหนที่ยังมีอยู่ก็ ถ้าลูกค้าก็ช่วยบางโตซื้อหน่อยนะครับช่วยบางโตซื้อหน่อยนะครับว่ามันของมันดีของมันสวยบางโตก็ไม่ได้ว่า มาอะไรมากมายเนี่ย 9ต้นเนี้ยก็ขอ 3,500 ขอ 3,500 9ต้นเนี้ยขอ 3,500 เนี่ยสวยๆใหญ่ๆเนี่ยเอาไปขึ้นกระถาง2ปีได้แล้วน่ะขึ้นไปก็เท่าๆกับไอ้ต้นละ800แหละ นะครับขึ้นไปอ่ะ นะครับนี่9ต้นเนี้ยขอ 3,500 ไม้มันใหญ่แล้วไม้กระถาง16ก็ใหญ่บุ้มบ้ามบุ้มบ้ามเลยนะครับเนี่ยท่านใดชอบก็ทักทายมานี่นะครับก็ดอกกำลังมามันเป็นไม้ดอกแรกกิ่งมันอาจจะสั้นหน่อย นะครับกิ่งไอ้ต้นนี้กิ่งยาวหน่อยนะครับเพราะมันไม่มีลูกค้าเลือกก็เอาไป นะครับเนี่ย9ต้นนี้ขอ 3,500 เนี่ยถูกๆเลยขายถูกๆเลยขอ 3,500 เนี่ย ใครสนใจทักมาเลยทักมาเลยขอ 3,500 ขอค่าส่งให้บางโต100 เดียว100 เดียวติดไปนวมให้บางโตหน่อยมันโตอยากขายนี่บางโตจะได้ปิดการขาย นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูว่างๆนี้เดี๋ยวดูที่กระถาง11 นิ้วมันก็ไม่ค่อยมีดอกนะขายได้เต็มที่ก็ไม่เกิน10ต้นนะก็มีกระถางนู้นน่ะดอกเยอะเนี่ยเดี๋ยวบางโตพรุ่งนี้ก็จะขายกระถางจานอีกนะครับเนี่ย จานนะครับก็จะดูนะครับก็จะดูว่ามันมีกี่ต้นนะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอส่งพี่ต้อยบอกยังไม่ต้องส่งเพราะว่าทำไม่ทันเนี่ยต้นนี้สวยมากเนี่ย อาทิตย์ทรงกลดต้นนี้ใหญ่สวยมากขอ 1,500 เองใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้นะครับ ขอ 1,500 นะครับสวยๆเลยนะครับแล้วไม้ไซส์กระถาง2 ปีอะไรเยอะนะครับเยอะ นะครับไม้เยอะไม้เยอะนะครับก็ฝากท่านลูกค้าช่วยสั่งนะครับช่วยสั่งหน่อยแล้วก็นี่ ตอญี่ปุ่นทรงสูงนี่ยังมีนี่ อ่ะ3ต้นนี้อ่ะเดี๋ยวใส่อีกดีกว่าใส่อีก เอาอะไรใส่ดีอ่ะ บางตัวก็ไม่รู้จะขายยังไงนะเดี๋ยวลงขายใหม่พรุ่งนี้ไหมนี่ตรงนี้นะครับวันนี้ก็ลูกค้ามาก็เนี่ยมีทั้งหมดอยู่เท่านี้แล้วยังไม่มีเจ้าของ เดี๋ยวพรุ่งนี้บางโตลงขายใหม่นี่ ไฉลาย2ต้นนี้ก็ขอ1,000นะครับไฉลาย2ต้นนี้ขอ1,000นะครับนี่ขอ1,000นะครับ ขอค่าส่งก็100ไฉลาย2ต้นนี้มันสวยมันใหญ่ ไปใส่กระถางใหญ่แล้วนะครับไม่ขายกระถางเล็กนะครับเพราะว่ามันสวยมันใหญ่แล้วไม้ทุกต้นเนี่ยเต็มที่นะครับนี่เต็มที่ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงขายอีกทีหนึ่งหรือใครจะเอานอกรอบก่อนก็4ต้น4ต้นพันขอค่าส่ง100นะครับ ใครจะสั่งไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวสั่งไม่ทันก็เดี๋ยวงอนกันอีกเดี๋ยวแบบ บางตัวก็ไม่รู้จะทำยังไงบางทีก็อยากจะแบบเล่ขายให้ลูกค้าแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าแบบทักเข้าไปในไลน์อย่างเงี้ยบางตัวเกรงใจเพราะบางตัวไม่รู้หรอกว่าใครอยากจะได้ใครไม่อยากได้อย่างเงี้ย นะครับก็ใครจะเอา4ต้นพัน ขอค่าส่ง100ก็ทักมาแล้วกันเนี่ย ก็สวยๆแหละ ก็สวยๆแหละกิ่งก้านทรงก็ใช้ได้แหละเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้มีอยู่ประมาณนี้ นะครับเนี่ย4ต้นพันขอค่าส่ง100ตกต้นละ250เนี่ย นะครับ เนี่ยก็ใครจะรับก็สั่งมาเลยแล้วกันมีประมาณกี่ชุดเนี่ย1ชุด2ชุด3ชุดมี5-6ชุดนั่นแหละมีแค่นี้แล้วไม่มีแล้วตอญี่ปุ่นหมด มันมีก็โอ้เหลือยังไม่ติดดอกยังไม่ได้อะไรเลยมาก็กิ่งเพิ่งขึ้นนิดเดียวนะครับเนี่ยมันมีก็ประมาณอย่างเงี้ย ก็เลยยังไม่ได้เอามาเพราะว่ามันยังสั้นอยู่สั้นมากก็ไม่ไหว กิ่งมันยังสั้นอยู่เนี่ยอันนี้มันคือพอใช้ได้ก็เอามานะ เนี่ยครับ ก็ท่านใดสนใจอะไรแบบไหนก็ทักทายมานะครับสำหรับวันนี้ก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็3ประการที่จะทำให้ชีวิตท่านเจริญรุ่งเรืองก็ซื่อสัตย์จริงใจกตัญญูนะครับเห็นไหม สวยไหมชมพูทรัพย์เจริญต้นนี้สวยมาก นี่ใครจะเอาไม้ครึ่งปี๊บนี่ นี่1ต้น2ต้น3ต้น4ต้นนี่สวยๆนี่4ต้น1,500ขอค่าส่ง101ไม่ต้องลังเลใจนะครับบอกได้เต็มที่เลยสวยมากสวยโคตรนะครับอันนี้ดอกมันยังไม่ค่อยมานะครับเนี่ยไม้ครึ่งปี๊บดอกมันยังไม่ค่อยมามันมาแบบไม่เสมอมันมาไม่เสมอมันต้องปล่อยให้ หมดไปสักรอบนึงแล้วมาใหม่มันถึงจะสวยจะเสมอแบบข้างนอกแบบไม้ไซส์ปี๊บไงครึ่งปี๊บมันยังแบบไม้กิ่งใหม่มากอย่างเงี้ย แล้วต้นมันยังไม่เต็มที่เท่าไหร่มันก็ยังแบบออกดอกซ้ายๆขวาๆคือ อีกฝั่งนึงบานอีกฝั่งนึงยังไม่มาเนี่ยไม่สู้ไม้ปี๊บไม่ได้ที่มันออกดอกเต็มหัวแล้วเพราะว่าไม้มันเคยให้ดอกมาแล้ว2รอบไม้มันก็ได้ทรงแล้วไง นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ